สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ หามาพบเจอกันนะคะในช่วงนะคะ เที่ยงนะคะของวันที่ 20 นะคะ สิงหาคม 2565 นะคะมีแนวทางมาฝากตอนพี่น้องนะคะ เนื่องจากปูนะคะ ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ โทรมาด่วนพี่น้อง ว่ามีนะคะ ตัวเลขแนวทางชุด3โตวนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมตัวเลขแนวทางฝากตอนพี่น้องนะคะจังใดก็รอไปนะคะ โทรสัมภาษณ์ปูพร้อมกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพ
กราบนมัสการปู
ร เจริญพร
ครับผม
จ้ะ
เจริญพร
ครับทีมงานใหญ่ครับสี่หาช่องครับปูมือนี่
โอ้ เจริญพรทุกๆช่อง
ครับ ปูเป็นจังไดทั้งหนองบัวเฮาฝนตกบ่ครับ
จาก ฝนตกหอกระเซ้าวังหันมื้อเช้าฝนตกอยู่
คือ บ่แม่นมื้อเช้าที่ปูอยู่นี่หัวแต่เช้าบ่ทันได้ถึงฮอด5นาทีอยู่แม่ปู
อ๋ออยู่นี่เช้าได้ประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ
โอ้ยตกได้ตกดีแม่ปู
มันเป็นร่องมรสุมเด้ร่องมรสุมแปลว่าเส้นทางที่พัดผ่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่จะต้องย่างผ่านอยู่ตลอด
ค่ะปู
บัดนี้เขามา ดูเรื่องแนวทางตัวเลขเดี๋ยวนี้นี่ กระแสตัวเลขก็คงจะดังกระเพื่อมไปทั่ว
ค่ะปู
มันเกิดปรากฏการณ์นี้ยังเกิดขึ้นอาจจะเป็นได้ว่า ทุกคนอาจจะมีสูตร ที่ตรงกันอยู่ในมือ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นได้แ
ครับผม
ค่ะ
ต่ว่าก็เรื่องที่ตัวเลขตรงกันก็คงจะบ่เป็นปัญหาดอก
ครับ
ค่ะ
ขอให้ปัญหานี่ให้มันไปตกอยู่ที่กองสลากว่าเพิ่นสิเอานำออกมาตัวใดครับเพิ่นสืบให้เฮาแล้วๆที่เฮามัก กระแสตอบรับ กระแส รุนแรงมากขึ้นเกี่ยวกับ ตัวเลข แนวทางงวดนี้แต่ละสำนักนี่ เขาก็ตรวจคือกันเด้เ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขาก็ตรวจคือกันเด้
ครับ
ไผบ่เชื่อก็ตาม มีองค์กร ทุกๆองค์กรนะที่ค่อย ทำ ธุรกิจในด้านนี้
ครับเป็น
ก็ต่างฝ่ายก็ต่างมีบุคลากรไว้ทำมานั่งนี่นะโดยที่คนที่ก่อตั้งขึ้นบ่ได้มาเหน็ดเหนื่อยอีหยังเด้
ครับ ครับผม
ครับ
เขาเรียกว่าเอาเงินทำงานแทนคนนะ
ครับ
ค่ะ
ค่อยเช็คตรวจสอบอยู่เรื่อยนั่งเฝ้าโน้ตบุ๊กสอดแจ้งเปลี่ยนผัดกัน ปานโรงงานให้เปลี่ยนกะกันพุ่นเด้
ครับ
แล้วบัดนี้ คันที่เฮาย่านมันบ่ถือคันที่เฮาย่านมันบ่ออกมันกลายเป็นเลขดังคือสิฮู้แล้วล่ะว่าตัวใดคันเว้าออกมาอย่าจะเฝ้าพากัน ถอนใจเด้
<laughs> ค่ะปู
ครับ
ก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะแม่นบ่เลข 3 ตัวปู่ปล่อยให้อันเลข3ตัวปู่ปล่อยให้ยัง
แม่นแม่นค่ะ ยังค่ะปู
โอ้ อย่าตกใจเด้ออย่าเบื่อหน่ายเอา
ครับ
ยังบ่ปล่อยให้แต่ว่าปู่ส่งมาให้เบิ่งแล้วค่ะ
เข้ามาสู่เลข นั่นล่ะ
ก็ตกใจแล้วค่ะเบิ่ง
เพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ในไลน์ตกใจแล้วค่ะปู่เดี๋ยวนี้
เพื่อความบริสุทธิ์ใจต้องมีหยังต้องฟ้าวรีบส่งบ่ได้เด้
ครับ
ซั่นบ่ได้เด้
ค่ะ ตกใจก่อน FC แล้วปู่
ความเข้าใจผิด ตกใจแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ปานนั้นก็มีผู้ดับผู้เด้
ครับ
ค่ะ
แม่นอยู่ครับ
มีผู้ดับเด้ดับทั้งสองเลยเด้
ค่ะปู่
แต่ว่ากองสลากมันบ่มีเลขดับนะปู่
แต่บ่กล้าดับเลขวิ่ง7ไหม แต่บ่กล้าดับ7ไหม
ค่ะปู่
ว่าเลขวิ่งสองตัว
ค่ะ
มาตัวล้านเปอร์เซ็นต์มีแต่กินกับเจ้า
ค่ะ
เอ๊ะ ก็มีวิ่ง6วิ่ง7มันบ่
ค่ะปู่
โดยที่ปูก็ได้จับทางของมัน บักเลขวิ่งตัวที่สองนี่มันสิมาบน
ครับ
ค่ะ
หลายๆงวดย้อนกลับขึ้นไปมีแต่งวด53เท่านั้นมันมาลาง
ค่ะปู่
งวดนี้บ่ผิดพลาดเลขวิ่ง7นี่
ค่ะ
มาแท้บ่กล้าดับเลขวิ่งเว้ย
ค่ะ
แต่ว่าตัวประกอบคู่ของปูงวดนี้มันก็มี1มี2มี5มี9มันบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เลขวิ่งส่วนมากที่เป็นหลักสิบเด้อ
ค่ะ
อันนี้ปูก็ได้ฟันธง ถือว่าเป็นการฟันธงไปแล้วแหละ
ค่ะ
จะจับเลขสองตัวบนที่บอกสองตัวก่อน
ค่ะปู่
สองตัวบนก็มีน้ำกันก็มี71 72 75 79
ค่ะปู่
อันในเมื่อหลักเจ็ดมันเป็นบนแล้วเลขวิ่งหกก็จะต้องมาเป็นล่างเลย
ค่ะ
โดยประกบคู่ ก็เป็น61 62 65 69
ค่ะปู่
โดยที่ปูได้ ให้ไล่ปากกาเมจิกสีเหลืองอ่อนๆนี่ไว้71 72ด้านบนเด้
ค่ะ
61 62ปลายทางล่าง
ค่ะ
บัดนี้เกิดขึ้นได้เด้ไทยสิว่า75บ่มา79บ่มา ด้านบนนี่65
ค่ะ
69บ่สามารถสิมามันบ่แน่เด้ อันที่ปูเฮ็ดให้ไล่ไว้นี่หมายความว่าปูมักส่วนโต
โซ่เทละอัน
อันผู้ใดว่ามันหลายคู่เกินไปก็เอาแต่มองระบายสีเนี่ย ให้ไล่นี่ไปตัดสี่หางเหรียญบนล่างเลยก็ได้ เนี่ยจุดนั้น แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อ
ค่ะ
71 72 75 79จับตาจ้องให้ดี เราบัดนี้เลข3ตัวนี่ ปูได้ส่ง ให้แอดมินฉบาแล้วก็แอดมินบ่ว่าสิเป็น ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะปู่
ฮอดกันเบิดนั่นล่ะมันฮอดคนคนหนึ่ง
ค่ะปู่
เลข3ตัวที่ว่านี่ ก็มีน้ำกันสองหาง
ค่ะ
หางแรกก็572
ค่ะ
หางที่สอง472
ค่ะปู่
ปูได้ทดลองเฮ็ดสูตรเลขวิ่งหลักร้อยสองตัวเด้
ค่ะปู่
ครั้งแรกเลยนี่ จักสิเข้าสิหลุดได้เลขหลักร้อยนี่
ค่ะปู่ โอ
หลักร้อยว่าถอ
้ค่ะ สองตัวมาตัวบ่ค่ะปู่เลขวิ่งหลักร้อยนี่
มันสิคือเลขวิ่ง แม่น
ค่ะ
สองตัวมาตัว แต่บ่ท่านกล่าวว่าชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ท่านกล่าวว่า
ค่ะ เพราะว่าเพิ่งทดลองสูตรแม่นบ่ค่ะ
แม่นทดลองครั้งแรกแต่เลขสองตัวบ่เปลี่ยนเนี่ยเห็นบ่72
ค่ะ
บ่เปลี่ยน แล้วก็มีผู้ดับ72นำเด้
ค่ะปู่
ดับ71พร้อม
ค่ะปู่
โอ้นู่นล่ะเอาอีหยังที่เกิดขึ้น
ครับ
ฝ่ายหนึ่งย่านเป็นตัวฝ่ายหนึ่งย่านว่าสั่น เป้ากดปุ่มปิดลับ
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ฉวยโอกาส ปลาใหญ่กินปลาน้อย
ค่ะปู่
ส่วนปลาน้อยส่วนผู้เป็นปลาน้อยไปหับมาขามาขายรับใหม่มาต่อ
พอแล้วมันเห็นแล้ว
ขายทอทุนก็อยู่บ่ได้ เกิดหยังขึ้นบัดนี้ ปู่ก็เลยมี หลังจากคลิปแรกที่ปล่อยออกมาปู่ก็ให้เบอร์โทรไปบอกเบอร์โทรคือมันเป็นเบอร์ ID LINE
ค่ะ
จากแต่กี้บ่มีเพื่อนในไลน์จักเท่าใดดอกเดี๋ยวนี้80กว่าคน
ค่ะปู่
นี่อีหยังปู่ก็แชร์ลงไปเกี่ยวกับแนวทางด้านตัวเลข
ค่ะ
แล้วก็ปู่ก็ได้ประกาศใน สภาวะฉุกเฉินนี่อันนี้เป็นอันนี้ซื้อดอกอยู่ในกลุ่ม
ไปเลย
ปู่บอกว่า
บ่
ถ้าหากใคร
ว่าเขียนชื่อเพิ่นซะ
แน่นอนตัวเลขของหลวงพี่ของหลวงปู่ปล่อยออกมาแล้วเลขสองตัว มันดัง แล้วบังเอิญหลายๆสำนักมาได้ตัวเดียวกันก็คงจะเป็นสูตรที่ในสูตรขออภัยคงจะเป็นสูตรตัวเดียวกัน
ค่ะ
มาโดยเฉพาะเลขวิ่ง7จับคู่2ตัวก็เป็น72ไม่ว่าจะเป็น472
ค่ะ
ให้ห้องหูกันเอาไปว่าหูกันล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไก่ก็เห็นนมงูงูก็เห็นตีนไก่เห็นไหม
ค่ะปู่
เป็นบละแต่ว่าเรื่องสำคัญมันสิออกมาตัวใดเท่านั้นแต่ว่า
ค่ะ
ปูก็ได้มี2ตัวเด้
ค่ะ
เฮ็ดขึ้นมาอีก2ตัวเป็นตัวกันเหนียว
กันเหนียว
กันเหนียว
ค่ะ
กันเหนียวเพื่อหยังกันเหนียวเพื่อว่าหากบางคนจะมีผู้คิดว่ามันดังป่านนี้มันสิออกบ่
ก็มือของอีพอ
สำนักใดมากก็ให้แต่472สำนักใดมากก็ให้แต่72
ค่ะ เป็นไงเลย
แต่บ่งงแต่ว่าบ่มีผู้ใดสงสัยดอกว่าเลข7สิบ่มา
ค่ะ
ตามคันเลขตัวเดียวนี่นะแต่คันเลขคู่72 72บ่มามันสิเป็นหยัง ปลายดับก็ดับทั้ง71 72ดับ ไปกับบทล่างพร้อมมี บ่ขอเอ่ยนาม
ค่ะ
ก็ค่อยรุ่นขออย่าให้แม่น
ค่ะ
งวดนี้นะงวดนี้นะแต่ว่าเรากัดแม่นอยู่เด้
ค่ะ
เลข2ตัวที่ว่าเลขกันเหนียว บนเด้
ค่ะ บนค่ะ กันเหนียวค่ะปู
73
73
74
74
แม่น
ค่ะ เป็นบนเนาะค่ะเนาะ
เอาบาดนี้มันก็ เป็นบนมันก็เลยกลายเป็น ถ้าหากซื้อ71 72บ่ได้เอาบ่ได้นี่ ก็ใส่เลยฮะ75
ค่ะ
7 75 79 73 74
ค่ะ
ปัจจุบัน มันคือหลายตัวแท้
ค่ะ
แบบนี้ บ่เจ๋งจริงดอกอันหลายปานนี้แม่นบ่ล่ะเอา
ค่ะ
ครับ
ก็ได้บอกไว้ว่าคันผู้ใดย่านมันบ่ออก เลขดังมันบ่ออกดอก แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็ที่บอกไว้ว่า เอา73 74นี่ไปลองเบิ่งดู
ค่ะ
นี้เลขดังเบิ่งดูหรือสิดังอีกซะ2ตัวนี่ก็ดี
ค่ะปู
แต่ว่ามันบ่พอคือ72
ค่ะ
แต่ว่าสูตรมีสูตรหนึ่งสูตร2ตัวบน สูตรเลข2ตัวปูมีนี่ว่างวดว่าหันมันได้38
ครับ
งวดนี้มันได้27
ค่ะปู
แล้ว ได้27เหตุที่จับ ผิดบนผิดล่างมาหันกับเพราะว่าบ่ฮู้ทางของเจ้าของเถี่ยบ่ฮู้ว่าสูตรเลขวิ่งของเจ้าของมันมาบน
เห็นว่าบ่ได้จับทางมันตอนแรกเนาะปูเนาะ
ที่ไปเอาแปดเป็นล่างมาหันน่ะเห็นบ่คู่เน้น83หั่นน่ะ
แมนแมนค่ะแมน
แล้วงวดนี้มันสิเสียไปไสบักเจ็ดเนี่ย
อ๋อเห็นว่าเน้นถืกแล้ว จับทางได้แล้ว
ครับ คันบ่มาบัก72 71ก็ถือว่าบ่มีสิ้นเท่าล่ะ
อ๋อป่านนั่นเหรอเนาะปูเนาะ
อันนี้แล้วโอ้ก็ยังว่าบ่สนเลขดับ
ค่ะ
บ่ถือก็ว่าบ่ถือ
ค่ะ
ถือก็ว่าถือกับบ่ได้ไปก่อกรรมสร้างเวรอีหยังอยู่ไสเด้
ค่ะ
ก็บ่แม่นว่าบ่พอใจผู้เพิ่นดับเด้
ค่ะ
ก็คือยิ่งรอยิ่งลุ้นน่ะนี่ว่ามันสิออกมาตัวใดกันแท้คันออก 72นี่โทษที
ค่ะค่ะปู แห้งรุ่นเนาะค่ะเนาะ
คันออก 72มานี่
ค่ะ
คันบ่ออก72มันสิออก71
ค่ะ
คัน71 72ติดดับคือเพิ่นว่าคือเพิ่นดับมานี่ ภายใน75 79 73 74 เอาเป็นว่าปู่มั่นใจว่าได้เงินหมดนี่
ได้เงินเนาะค่ะเนาะมั่นใจเนาะค่ะเนาะ
ได้เงิน
ค่ะ
ได้เงิน
ภายในนี้แล้วมีแท้แน่นอน
โดยเฉพาะปู่ นี่แท้ร่วมกับตัวกันเนี่ยกันเหนียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้าตัวมือยำหวานหนังเหนียวมา
ค่ะ <laughs>
แม่นบ่ล่ะ
วันนั่งเหนียวติปู
อุปมาเบิ่งสิคือบางละจันหลายมันก็บ่แม่นดอก
ค่ะค่ะ
เลขกันเหนียวเลขเตรียมทางนี้ที่ไรไว้นะ
ค่ะปู
เตรียมสนไว้
ค่ะ
นี้เลขอันก็ได้ผู้ใดหลวงปู่เชื่อว่า แม้ตั้งแต่แอดมินเองก็สิถอดใจ แต่หลายๆคนก็สิเบื่อหน่าย
ค่ะ
ความเบื่อหน่ายผ่านเป็นบ่อยากได้อีหยังบ่อยากเชื่อหยังเลย
ค่ะ
เอาไปมามึนหัวเมาเลขเลยบัด
ค่ะ
จักสิเชื่อทางใด สิว่าเด้เชื่อเจ้าของนั่นล่ะเอา
ค่ะ
ปู่ก็เป็นแค่ผู้หนึ่งที่มีเจตนาอยากแสดงแนวทางมา พอมาฮอดมื้อนี้ปู่มั่นใจยิ่งขึ้นเพิ่มเติมโดยเฉพาะเลขวิ่งว่ามันมาหลักนี่มันมักมาอยู่ตำแหน่งใด โดยพระมางวดนี้ ไผก็คิดว่าเจ้าของนี่คักคือกันปู่ก็คิดว่าปู่คักคือกัน
ค่ะปู
แต่ว่าในยามเมื่อปล่อยออกมาแอดมินทุกแอดมิน ไปทุกสำนักทุกครูบาอาจารย์แต่ผลปรากฏว่ามาได้ตัวเดียวกันเอา
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะนี้บ่เคยมีเด้
ค่ะปู
มันมีก็แค่ตัวเดียวกันบ่อันนี้3ตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าปู่ ก็ได้เฮ็ดสูตร จากสูตร2ตัววิ่งบนล่าง มา1ตัว มีได้กินกับเจ้าที่เว้ามานี่
ค่ะ
นั่นเป็นสูตรหนึ่งสูตรเลขวิ่ง แล้วบัดนี้สูตรหลักร้อยเนี่ย2ตัวมาตัวนี่ วงเล็บ บ่ท่านได้กล่าวว่ามา1ตัวเถอะ
ค่ะ
มั่นใจกว่านี้ก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ
5 กับ 4เนี่ยนะ5 กับ 4เนี่ย
ค่ะ
หรือไผสิล่องเอา573ลองมึงก็ได้574ลองมึงก็ได้
ค่ะ
473 474ไปจังซี่ก็ได้นะคือหลักร้อยนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้ว
ครับ
ปู
ก็2ตัวไปจับใส่นะ
คือหากับสี่
ค่ะ
อันเว้าหลายมันสิหลายขึ้น
เลย
ค่ะ
ครับ
มันก็สิผ่านว่าเฮานี่ล้นเล่บ่แน่นอนบ่มีความมั่นใจก็สิคิดไปเด้
ค่ะ
แต่มันเป็นโอกาสของปู่เด้ปู่มักมีหยังเว้า รีบเว้าได้รีบเลย
ค่ะ
เป็นการป้องกันไปในตัวในเมื่อพยายามทำดีที่สุดแล้วผลประกาศออกมามันคนละเรื่อง อันนั้นก็เป็นเรื่องความจริงที่บ่สามารถปฏิเสธได้เพราะทุกอย่าง
ค่ะ
มันเป็นความจริงขึ้นมาเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เสียล่ะเสียเอาใจเสียเอาใจซอย โดยเฉพาะผู้วิ่งเจ็ดเนี่ยปุ๊โดยเฉพาะผู้วิ่งเจ็ดบนน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้ออูอยู่ตลาดมาผูกไปเลย
ค่ะ
ผูกไว้ถ้านอนกินไหม
ค่ะปู่
นอนเสยล่มเสยกลางป่าเขาเขียวไปแล้วเนาะ
ค่ะปู่
ปู่เนาะ
<laughs> ค่ะ
มั่นใจปานนี้ได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
มั่นใจครับเด้วิ่ง7นี่นะ
ค่ะ
ครับ
วิ่ง7นี่ดีใจที่โยม แอดมินทุกๆช่องเข้ามา
ครับ
อันที่เอ่ยน้ำบางทีมันก็สับสนลืมคันลืมก็บ่ได้เอ่ยผู้นึงก็ดี เนาะแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าตีร่วมนั่นล่ะตีร่วมโดยร่วมนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมครับ
ขอแสดงความคิดเห็นอีกอย่างใช้เวลานิดเดียว
ครับ
เห็นคลิป ปู38ว่าต่อไปเราสิบ่ได้ให้แนวทางบ่ได้โปรดญาติโยมเราเป็นปรมาจารย์ผู้หนึ่งเนี่ยหลวงปู่ก็นับถือเราเด้
ค่ะ
ครับ
อันละบุคลากรทางด้านนี้ เจตนาดีเพื่อสิมีให้ ทุกผู้ทุกคนได้ลุ้นกันทุกงวดต่อไปสิบ่มีน้ำเล่าให้บ่ได้ถ่ายทอดของเรา
ค่ะ
มันเกิดจากอีหยัง ก็สิพ่อหูจักที่ไปที่มา
ค่ะ
เป็นในด้านการระมัดระวังตัว
ครับ
มันมีภัยภายนอกกับภัยภายในนำเด้
ค่ะ ค่ะปู่
เรื่องจากว่าคนกับบ่แม่นอรหันต์เนาะ
ค่ะแมนแมนค่ะ
แม่นบ่หั่น มันอาจจะไปเหมือนพุทธภาษิตที่เพิ่นบอก อันที่จริงเขาอยากเห็นเราทำดี
ค่ะ
แต่พอเราทำดีแล้วเขาเห็นแล้วก็หมั่นไส้
ค่ะ
จงทำดีแต่อย่าดีเด่นจะเป็นภัย
ครับ
ค่ะ
เพราะไม่มีใครอยากจะเห็นเราเด่นเกินมันยังเป็นความจริงอยู่เด้
ครับ
แมนค่ะ
แม่นครับ ปู่
แต่ว่าปู่ว่าเรามีความสามารถมีพรสวรรค์มีบุญญาธิการ คนเคารพนับถือกัน
ค่ะ
ปู่38บารมีเรากำลังสิเกิดตอนนี้มันค่าพรรษาซื่อดอก
ค่ะ
ค่าพรรษาอันบ่ได้อยู่ในค่าพรรษาน่ะ อันเราสร้างบารมีตอกเสาเข็มอยู่หม่องใดหม่องหัน เจริญ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ปู่เว้าในฐานะที่ปู่เคารพนับถือเด้
ค่ะปู่
ครับ
ครับ
ควรบ่ควรอาตมาก็ขอโทษที่ได้บอกถึงเรื่องนี้
ครับผม
ค่ะ
ก็รู้สึกเสียดายบุคลากรทั้งสี่ไป
ค่ะปู่
หันมาย้อนเรื่องตัวเลขเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีโดยทั่วหน้ากันเอาเจริญพร
ค่ะ
สาธุคร
สาธุค่
สาธุครัับ
บ
ะ ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางจากปูมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปูกาเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเลขชุด3ตัวนะคะเนาะเพิ่มเติม2ตัวก็คือ73กับ74นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ชุดต่องวดพี่น้องก็คือสิเห็นแล้วนะคะเนาะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาสำหรับพี่น้องเขามารับชมคลิปนี้มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ